สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ ก็ไม่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะ การเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่มันแบบผิวพรรณสเต็มเซลล์ฮอร์โมนเซลล์ยีน DNA ในร่างกายเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนะคะ เพราะว่า ทานอาหารนะคะให้มันถูกต้องใน การบริโภคอาหารนะคะคือ พี่คิมทานมังสวิรัติเนาะทานเจ นะคะก็มีผิวพรรณ มันเปลี่ยนแปลงไปมากเลยตั้งแต่ 2019 ถึง 2025 coming soon นะคะก็รวม 5 ปีใช่ไหมคะ 19 20 21 22 23 24 25 ก็ 5 ปีกับ 6 ปีเนาะ นะคะร่างกายเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะคะ แล้วก็ทานวิตามินอาหารเสริมนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายด้วย แล้วเว้นซึ่งการทานเนื้อสัตว์ แล้วมันเซลล์ฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยเห็นไหม คุณพ่อคุณแม่เป็นคนผิวเหลืองนะคะ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนผิวเหลือง ผิวสีแทนนะคะ คุณพ่อสีแทน คุณแม่ผิวขาวเหลืองนะคะ แต่ พอตอนนี้ดูรู้สึกว่าผิวพรรณของเรานะคะ หน้าตาคอคางทุกอย่างแขนเขินทุกอย่างนะคะเนี่ยฮะนิ้วมือนิ้วเท้าทุกอย่าง ผิวพรรณเต่งเต่งแต่ผิวพรรณนะเปล่งปลั่งออร่า ผิวพรรณแบบ ออร่า